มีพี่เจ้าของร้านนะครับใจดีมากนะครับเจ๊นางนะครับพอดีดาวดินแวะมาอุดหนุนนะครับมาส้มตำแล้วไก่ย่างนะครับแล้วก็ พี่เจ๊นางนะครับเจ้าของมีเมนูอะไรแนะนำครับ
ชาเขียวค่ะ ชาเขียวเย็นค่ะ
ครับผม
ให้สำหรับน้องดาวดินค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับผมยังไงฝากร้านนะครับ ร้านอาหารในสวนด้วยนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับเส้นทางก็บ้านปากหมากเชียงคานนะครับฝากด้วยนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ดาวดินยังอยู่ที่บ้านที่เมืองเลยนะครับบ้านเกิดนะครับวันนี้ก็แวะมาช่วยคุณพ่อนะครับแต่งกิ่งไม้สักนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงก็เลยแวะมาหานะครับอาหารไว้กินตอนเที่ยงนะครับซึ่งก็แวะมาอุดหนุนนะครับร้านพี่สาวนะครับคนในหมู่บ้านปากหมากนะครับผมแล้วก็มาทำร้านอาหารนะครับเป็นคาเฟ่อยู่ริมสวนก็มีเมนูหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวดาวดินจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับริมถนนเลยนะครับจอดรถสะดวกสบายมากนะครับนี่ ไปดูป้ายนี่นะครับนี่ ริมถนนเลยเชียงคานนะครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนร้านพี่สาวได้นะครับนี่ มี นะครับกำลังทำนะครับแคร่ไปให้นั่งนะครับผมนี่บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากเลยนะครับ นะครับผม ซึ่งดาวดินก็นะครับสั่งนะครับไก่ย่างนะครับแล้วก็ส้มตำนะครับลองเอาไปให้คุณพ่อนะครับแล้วก็พี่ที่มาช่วยนะครับตัดแต่งกิ่งไม้สักที่สวน ก็เดี๋ยว ผ่านไปผ่านมานะครับฝากร้านพี่สาวไว้ด้วยนะครับผมร้านนะครับผมมีเมนูหลากหลายมากจะเป็นส้มตำลาบน้ำตกนะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับผมก็ดาวดินก็แวะมานะครับรีวิวนะครับแบ่งปันให้นะ FC นะครับแฟนคลับนะครับที่ติดตามอยู่นะครับผมก็จังหวัดเลยนะครับหรือว่าผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเชียงคานมาเที่ยวภูเรือนะครับผ่านมาได้นะครับผมเส้นทางนี้ก็สะดวกสบายถนนก็ปรับปรุงใหม่แล้วเป็นสี่เลนนะครับผมก็ยังไงฝากร้านนะครับคาเฟ่ในสวนด้วยนะครับผมริมถนนนะครับผมสะดวกสบายนะครับเส้นทางบ้านปากหมากนะครับด้านฝั่งหลังเป็นบ้านปากหมากส่วนด้านหลังไปบ้านธาตุนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ก็ ดาวดินทีเรือไปแล้วครับบ๊ายบาย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของดาวดิน เที่ยงนี้ก็จะเป็น ไก่ย่างนะครับแล้วก็ส้มตำนะครับพอตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือใส่ถุงนะครับกลับไปกินกับคุณพ่อแล้วก็ทีมงานที่แต่ง ต้นสักนะครับก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับนิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตพี่ ทางพี่เจ้าของร้านแล้วนะครับก็ดูได้ ก็ นะครับพื้นที่กว้างขวางนะครับผมสามารถนะครับด้านในก็เป็นคาเฟ่นะครับผมสามารถนั่งในห้องแอร์ได้นะครับแล้วก็ รอบๆก็บรรยากาศดีนะครับซึ่งสูงนะครับปรับพื้นสูงจากท้องนาเดิมนะครับประมาณทั้ง10 เมตรได้นะครับดังนั้นก็ ร่มรื่นนะครับเย็นนะครับลมพัดเย็นสบาย ด้านในนะครับเก้าอี้นะครับไว้ต้อนรับแขกพนักงานนั้น ค่อนข้างที่จะ เพียงพอนะครับผมด้านหน้าจอดรถได้นะครับ กว้างขวางเลยนะครับ อยู่ในกลางสวนยางเลยนะครับผมนี่บรรยากาศดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ นะครับ ก็มี ขยายนะครับ ปรับปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังไงฝาก FC นะครับแฟนคลับนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมานะครับทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมแล้วก็มีลาบนะครับ มีน้ำตกมีไก่ย่างส้มตำนะครับ ที่คาเฟ่ในสวนแห่งนี้ได้นะครับ แล้วก็มี เครื่องดื่มนะครับ ไว้บริการนะครับ เป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ผมก็ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีมุมพักผ่อนนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ